ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์จัดหนักรับลมร้อน หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ออกแกรนฟิลาโนไฮบริดแถมทองผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบแปด เดือน ออกฟาซิโอแถมเงินช่วยดาวน์ หกพัน บาท ของแถมมูลค่าอีกกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ลุ้นโชคแจ็คพอต ออกฟินแถมทองแถมเงินช่วยดาวน์ สองพัน บาท ออกรถทุกคัน รับน้ำมันเต็มถังฟรี ฟรีดาวน์ สนใจสอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 หรือที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ทุกสาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งพบศพชายไม่ทราบชื่อนอนเสียชีวิตอยู่ใต้สะพานห้วยโรงงานหมู่ที่สี่ตำบลสระกรวดอำเภอศรีเทพสภาพศพเริ่มขึ้นอืดคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว สองถึงสาม วัน โดยเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาศูนย์วิทยุสื่อสารโรงพักศรีเทพรับแจ้งเหตุจึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนพนักงานสอบสวนแพทย์เวรโรงพยาบาลศรีเทพและมูลนิธิกกไสศรีเทพลงพื้นที่ตรวจสอบจากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตเป็นชายแต่งกายสวมเสื้อกีฬาแขนสั้นสีม่วงปักอักษร ซี สปอร์ต ที่อกขวาสวมกางเกงขาสั้นสีดำแถบเขียวแดงและรองเท้าแตะสีดำแถบขาวดำแดงบริเวณต้นขาซ้ายมีรอยสักรูปกามเทพแผงศรส่วนที่หน้าท้องมีรอยสักรูปผู้หญิงเปลือยนอกจากนี้ยังมีรอยแผลเป็นจากการผ่าตัดบริเวณกลางหน้าอกเบื้องต้นแพทย์ชันสูตรไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใดก่อนส่งศพไปตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ซึ่งผลการตรวจยืนยันว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันขณะนี้ตำรวจยังไม่สามารถระบุตัวตนของผู้เสียชีวิตได้และยังไม่มีญาติติดต่อเข้ามาหากผู้ใดสงสัยว่าเป็นญาติหรือมีบุคคลในครอบครัวหายตัวไปสามารถติดต่อได้ที่พันตำรวจโทภัทรชนนท์ประภัยสารรองผู้กำกับการสืบสวนโรงพักศรีเทพโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ห้า สอง